พี่น้องครับ หลังจากที่ผมไลฟ์สดออกไป วางแรงเนาะครับนะว่ายกันลาดเมจะติดขึ้นไปตอนนี้ธนู ไหล คักไหลแน่ครับดังคักดังแน่ครับพี่น้องครับ พูนครับว่าผมปล่อยไปหาร้อยเมตรครับพี่น้องครับ เอาไว้สอดแกงเลยครับ ทั้งสนุทั้งวาวได้ครับพี่น้องมื้อเช้าติดตามเด้อผมสิลงคลิปให้เบิ่งครับเอาวาวลงครับ โอเคครับสวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับ